ตอนนี้นะครับ <coughs> ผมกำลัง รอครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังรอนะครับ ไอ้ จอกแหนนะครับมันพัด ไอ้พวกไอ้เขียวๆนี่ฮะมันพัดขึ้นมานะครับ มันจะผมเชื่อมันจะพาปลามาด้วยครับแต่ว่าประเด็นปัญหาของเราคือ สายเบ็ดของเราครับ ตอนนี้สายเบ็ดของเรามันมันเริ่มติดนะครับ มันติดใต้พวกนี้ครับ นี่คือปัญหาของผมนะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่า เรามาให้ดูนะครับ ครับประเด็นปัญหาของผมก็คือตอนนี้ครับ สายเบ็ดของผมอะมันหวั่นนะครับ กับไอ้พวกจอกแหนที่เข้ามานะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของไอ้พวกจอกแหนพวกนี้ก็คือว่า มันจะเอาปลามาให้เราครับปลามันจะตามไอ้พวกนี้ขึ้นมา แต่ ปัญหามันก็มีอยู่ว่า สายมันมามาพัด สายสายครับทำให้แบบ มันติดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกสักครึ่งชั่วโมงครับถ้าไม่กินเราจะย้าย ไปตรงที่หน้าฝายครับ ตรงที่มันไม่มีพวก ไอ้พวกนี้ครับ รอกันต่อไปครับ ประมาณนี้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะไม่ทิ้งเหยื่อไว้นานนะครับในช่วงนี้ ถ้าไม่กินคือเราต้องย้ายครับ เราจะไม่ยึดติดกับ ที่ใดที่หนึ่งนะครับเพราะมันเป็นไหมแม่น้ำนะครับเนาะ ไม่กินก็คือไม่กินนะครับ เดี๋ยวจะไม่รอแล้วครับ ผมว่าผมจะย้ายแล้วนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างนานแล้วปลาก็ยังไม่กินนะครับ โอ้ยนู่นครับนู่นนู่นนู่น น้ำน้ำ น้ำกระจายครับปลาปลามันออก เดี๋ยวเราจะยังคงแผนเดิมครับ อีกประมาณสิบห้านาทีครับถ้ามันยังไม่กินก็เดี๋ยวผมจะย้ายแล้วครับ เพราะว่าอุปสรรคของเรามันก็เริ่มมีแล้วครับ หวังว่ามันจะพาปลา น้อยมาครับปลาน้อยพวกนี้ครับมันจะเกาะกับไอ้พวกนี้ครับ ไอ้พวกไอ้เขียวๆเนี่ยไอ้พวก ปลาตบชวาเนี่ยครับ แล้วไอ้ปลาตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะปลาตามปลาตัวน้อยมานะครับ ตามตามทฤษฎีแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่กินอีกสักพักหนึ่งผมก็ พร้อมครับพร้อมที่จะย้ายไป อีกที่หนึ่งครับ เนื่องวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ต้องมองหาบริเวณแบบ น้ำลึกครับ บริเวณน้ำไหลอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะไปดูพื้นที่รอบๆก่อนนะครับ เราจะไปดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับอ่างเก็บน้ำนะครับ ขนาดใหญ่ อันนี้จะเป็นแม่น้ำครับ น้ำน่าจะลึก พอสมควรครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง ตามเส้นนี้ไปครับ มันน้ำจะลึกนะครับแถวนี้ ปัญหาของเราก็คือว่า หาปลาให้เจอครับ รู้ว่าปลาอยู่ตรงไหน กินแน่นอนครับตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่า ปลาอยู่ตรงไหนครับ เราก็จะ ไม่ได้ปลาครับ หลักง่ายๆครับ หาให้เจอครับว่าปลามันอยู่ตรงไหน ง่ายๆก็คือ ปลามันออกตรงไหน วิธีสังเกตง่ายๆก็คือว่า ปลามันออกตรงไหน ตรงน้ำอย่างเงี้ยครับ ว่ามันเล่นน้ำตรงไหนแถวไหน แถวนั้นนะครับที่ปลามันอยู่ ก็ตกแถวนั้นแหละครับ เขาน่าจะใส่แนงครับ แถวนู้นนี่ปลาออก ที่หนึ่งละ โอ้ไปไกลไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดทางนะครับ หลักของผมมันคือง่ายๆครับ ปลาอยู่เนี่ยผมก็ตกตรงนั้นนะครับ ผมจะไม่รอให้ปลามาหาผม แต่ผมจะให้ ผมเนี่ยไปหาปลาผมนี่แหละ ไปหาปลาเอง อันนี้น่าจะมีอยู่ครับ ปลาน่าจะเลี้ยงลูกน้อยครับ เดินมาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ผมจะเดินไปให้สุดทางครับ ไอ้ตรงจุดเมื่อกี้ปลามันไม่กิน ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า ปลามัน ไม่ถูกจุด อ่านี่เป็นเรือ เนี่ยไปจอกแหนเหมือนกันนะครับ ผมจะลงเบ็ดผมจะลงแถวนี้แหละครับ นะครับแถวนี้ แต่เสียดายครับแถวนี้มันเป็น จอกแหน พวกใบบัวบก ผักตบชวาครับไม่ใช่ใบบัวบก นี่คือบ่อครับ บ่อค่อนข้างที่จะใหญ่มากครับ แต่ประเด็นของเราก็คือว่า เราไม่ได้เอาเหยื่อหรือว่าเอาอาหารมาล่อมันไว้ก่อนเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นวิธีการ ที่ดีที่สุดสำหรับเรานั้นตอนนี้ก็คือว่า เราต้องหาปลาให้เจอว่า ปลามันอยู่ตรงไหน เราไม่เคยมาตกที่ จุดนี้ครับบริเวณนี้เราไม่เคยมาตก แสดงว่า เราหาให้เจอว่าปลามันออกตรงไหน เยอะๆแล้วก็ตกไปที่ บริเวณนั้นครับ อย่างบริเวณตรงกลางตรงนู้น ปลาก็ออกแต่ว่า เราไปไม่ถึงบริเวณนั้นครับ เดี๋ยวเราโยนลง เหยื่อไปไม่ถึงบริเวณนั้น ในช่วงเวลาอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับ ไม่มีเมฆอย่างนี้ ค่อนข้างที่จะยากที่จะ หาปลาให้ได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่า ปลามัน อากาศมันร้อน น้ำมันเย็น ถ้าอากาศมันร้อนร้อนร้อนจัดอย่างเงี้ยครับ น้ำเย็นๆแบบเนี้ย ต้องไปตกแบบ น้ำที่มันลึกๆอะครับ ตรงนู้นปลาออกครับแต่ว่า เราโยนเบ็ดไปไม่ถึงครับ ตรงนู้นนะครับ เราเราเราจะดูแถวๆนี้ครับ แต่ โดยหลักแล้วมันเป็นอ่างเป็นโค้งว้าวเข้าไปอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ ที่จะไปตกปลา บริเวณนั้น ยกเว้นที่มันเป็นสัน มาอย่างเงี้ยก็ตกบริเวณนี้ เนี่ยเราก็จะตกไปไม่ไกล ปลาก็น่าจะมีอยู่ครับ แต่ บริเวณอ่างว้าวเงี้ยครับ ถ้าจะไปตกก็ต้องไปตกที่มุมนั้นแต่ว่าเขาลง ไอ้แหนี่ไว้ครับ เราก็ เวลาปลามันเข้ามันก็ไม่ได้ครับ หมดสิทธิ์ครับ ต้องหาปลาให้เจอครับ ว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วค่อยไปตกที่นั่น ดีกว่า ตกแบบมั่วๆครับ ถ้าตกแบบมั่วๆอย่างเงี้ย ตกทั้งวันก็ ไม่ได้อะไรแน่นอนครับ แล้วก็ แต่ละจุดนี้ครับไม่ต้องไปยึดติดกับมันมากครับ ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ครับ ปลามันจะ ไปเรื่อยๆของมัน แต่ผม ก็ต้องมองหาปลาก่อนนะว่ามันอยู่ แถวไหน เมื่อกี้เห็นออกบริเวณนี้ครับปลา อันนี้น่าจะเป็นแนวน้ำตื้นนะครับ อากาศร้อนๆ อากาศยิ่งใสๆมา ก็น่าจะได้ ผลแล้วนะครับว่า นี่ครับตรงนึงมาแล้ว เดี๋ยวผมขอยืนดู สักพักหนึ่งครับว่าปลามันออก บริเวณไหน ถ้าปลามันออก แสดงว่าแถวนั้น ยืนดูสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บเบ็ดนะครับ ไอ้สิ่งเล็กๆที่ว่าจอกแหนมัน เต็มแล้ว มันเริ่มเต็มเปี่ยมแล้วครับ ผมย้าย เดี๋ยวผมจะย้ายไปดูฝั่งนู้นนะครับผมจะย้ายไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เงียบกริบ นะครับ เงียบยังไม่พอครับ เต็มแล้วครับตอนนี้เต็มเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมต้องเริ่มเก็บของนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของให้เสร็จนะครับแล้วก็เก็บเบ็ด แล้วเจอกันฝั่งนู้นครับ